สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอินะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคนค่ะวันพฤหัสบดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูด นะคะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยนะคะ ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะว่าเข้าหรือหลุดนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใจให้เด่น สาม และ สอง เด่นรอบบ่าย หก และ ห้า รอบเช้ามา ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า พี่น้อง หลุดหมดเลยนะคะทุกคน วันนี้ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันก็หลุดนะคะ รอบเช้า รอบบ่ายจะให้หกและห้ามาสี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ สาม พี่น้องคะสลับกันกับรอบบ่ายพี่น้องหลุดนะคะหกกับห้าหลุดเลขเด่นประจำวันมาไหม มาเลขเก้านะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้เข่าแล้วเมื่อนี้หลุดมิดจัดพี่น้อง เลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่มาด้านหน้านะคะ ทุกคนเสียดายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะ พี่น้องถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลขสามและเลขสองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เรามาดู ความน่าจะเป็นนะคะ สามค่ะ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ห้า สาม แปด สาม หก ค่ะ สองนะคะ สอง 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 หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด สอง สี่ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะ สองค่ะ สอง สาม สอง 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 ห้า สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง เก้า หนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ สามสองสองหนึ่งนะคะวันนี้เลขสองเบิ้ล ถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสองสองก็ค่อยตามได้นะคะทุกคนค่ะ มาดูนะคะคู่ตัวเด่นสามสอง สามหนึ่ง สองสองสองหนึ่งสองกับหนึ่งรอบบ่ายสองสามสองสองหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ห้ากับศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะทุกคนคะเลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็น สามห้าห้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะ สองค่ะสองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองค่ะ สองกับหนึ่งรอบบ่ายก็สองห้าห้าสอง สองศูนย์ศูนย์สองเพราะวันนี้เลขสองเบิ้ลเนาะค่ะหนึ่งค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะพี่น้องประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ ชอบคู่ไหนให้ เอฟ ซี ทุกท่านไปกลับด้วยนะคะพี่น้องอย่าลืมไปแล้วก็กลับน้ำทามักเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ เอฟ ซี ค่ะมีเข้ามีหลุดทุกวัน ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันหมานสุขูทุกคนพี่น้องสวัสดีค่ะ